28 พฤศจิกายน 2568 เจนี่ไลฟ์สดในรายการ In the Eight เล่าถึงจุดที่รู้ความจริง หลังจากตรวจสอบแล้วพบว่าเงิน 5 ล้านบาทไม่ได้ถูกนำไปลงทุนตามที่บอก เจนี่ตัดสินใจ unfollow นานาในโซเชียลมีเดีย และเริ่มปรึกษารุ่นพี่ในวงการเพื่อเข้าแจ้งความ 29 พฤศจิกายน 2568 เจนี่เข้าแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ปอศ. เพื่อใช้สิทธิผู้เสียหาย และให้ตำรวจดำเนินคดีกับนานา มีการเปิดเผยเพิ่มว่า ผู้เสียหายในแก๊งรวมกันสูญเงินหลายล้านบาท 1 ธันวาคม 2568 บุ๋มปนัดดาออกมาเล่าในรายการว่า ปมแตกหักระหว่างเจนี่และนานา เกิดจากการลงทุนร้านอาหารที่ไม่มีจริง เจนี่สูญเงิน 5 ล้านบาท และต้นหอม ศกุนตลาสูญเงิน 4 ล้านบาทจากกรณีคล้ายกัน ตำรวจเริ่มรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดี 2 ธันวาคม 2568 ข่าวจากบุ๋มในรายการเพิ่มเติมว่า ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานจากผู้เสียหายหลายราย รวมถึงเจนี่ที่สูญเงินจากโครงการร้านอาหาร